ไปดูเรื่องของการจับกุมโจร2คนนะคะที่ร่วมการก่อเหตุชิงสร้อยคอทองคำหนัก 5 บาท พร้อมพระเครื่องค่ะตำรวจหาดใหญ่ใช้เวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมง สามารถตามรวบตัวไว้ได้นะคะและก็พบว่าเคยมีประวัติร่วมกันก่อเหตุในรูปแบบนี้มาแล้วด้วย โดยความคืบหน้าคดี 2 คนร้ายนะคะที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ชิงทรัพย์เป็นสร้อยคอทองคำหนัก 5 บาทของนายอนุสิทธิ์ปานบัวนะคะขณะขับรถมอเตอร์ไซค์มากับลูกชายวัย 2 ขวบเหตุเกิดในพื้นที่ของถนนทุ่งเสาหนึ่งในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่เมื่อช่วงบ่าย 3 โมงครึ่งของวานนี้แต่เพราะว่าขณะที่คนร้ายกระชากสร้อยเนี่ยนะคะเกิดขาดค่ะคนร้ายเนี่ยได้สร้อยไปแค่ประมาณ3 บาทมูลค่าก็ประมาณ 80,000 บาทพร้อมพระหลวงปู่ทวดรุ่น 05 มูลค่ากว่า 100,000 บาท นอกจากนี้คนร้ายก็ยังได้ดึงกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ของนายอนุสิทธิ์ไปด้วยเพื่อจะป้องกันไม่ให้ขับรถไล่ตามล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนและก็ชุดปราบปรามการโจรกรรมรถของโรงพักหาดใหญ่ค่ะได้ร่วมกันแกะรอยนะคะจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีจนนำไปสู่การจับกุม2คนร้ายค่ะได้2คนโดยใช้เวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงโดยทราบชื่อคนร้ายก็คือนายสันติชัยคีรีอายุ 32 ปีเสื้อน้ำเงินค่ะจับกุมได้ที่บ้านพักในซอยชุมชนบ่อนไก่ท่ายางตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพร้อมรถมอเตอร์ไซค์ส่วนอีกคนก็คือนายสิทธิชัยชาตรีอายุ 34 ปีเสื้อสีเทาจับกุมได้ที่บ้านพักในซอยนิ่มอุทิศตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเช่นเดียวกันนอกจากนี้นะคะตำรวจได้มีการสอบสวนขยายผลไปยึดสร้อยคอทองคำนะคะ3 บาทที่ถูกคนร้ายกระชากไปโดยพบว่าถูกนำไปขายที่ร้านทองแห่งหนึ่งในอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะได้เงินมาประมาณ 50,000 บาทก่อนจะนำเงินมาแบ่งคนละครึ่งส่วนพระเลี่ยมทองไปยึดที่บ้านของนายสิทธิชัยกลับมาได้ค่ะ จากการสอบสวนทั้งสองคนให้การค่ะว่าสาเหตุที่ต้องก่อเหตุชิงทรัพย์เนื่องจากว่าร้อนเงินโดยเฉพาะนายสันติต้องการนำเงินไปใช้หนี้ส่วนตัวและทั้งสองคนอ้างว่าเพิ่งจะทำเรื่องนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบแต่ตำรวจบอกว่าจากการซักประวัติแล้วก็ไปตรวจสอบอย่างละเอียดค่ะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนรักกันนะคะแล้วก็เป็นคู่หูคู่ซี้กันเลยก็ว่าได้ค่ะอีกทั้งยังเคยก่อเหตุขับรถมอเตอร์ไซค์พยายามจะพุ่งชนชิงทรัพย์นะคะกระเป๋าของหญิงสาวคนหนึ่งบริเวณปากซอยบุญนาราในถนนเพชรเกษมตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2560 และก็ถูกตำรวจจับกุมตัวได้พร้อมกับถูกจำคุกไปพร้อมๆกันโดยตอนนั้นเนี่ยถูกจำคุกเป็นเวลา 3 ปี 6 เดือนค่ะและทั้งคู่ก็เพิ่งจะพ้นโทษออกมาด้วยกันเมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาโดยบอกว่าออกมาทำงานก่อสร้างค่ะกระทั่งไปร่วมการก่อเหตุชิงทรัพย์สร้อยคอทองคำและก็ถูกจับกุมอีกครั้งนะคะเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์และก็ควบคุมตัวดำเนินคดีติดคุกพร้อมกันเป็นรอบที่ 2 ค่ะ